เดี๋ยวเวลาบวกแล้วเด็กๆ เธอมาได้ทันเวลาพอดี อย่างกับรู้ใจ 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 Kirito คุงแอนชื่ออะไรนะ Sinestrea มาเรามาแบบด้วยกันดีกว่าเพื่อนรักนะคอสมา เดี๋ยวมาเคลียร์ก่อนมาเคลียร์ก่อนเดี๋ยว มา กูห้าวจังเลยวะเนี่ย เฮ้ย นาคอสไม่ได้ป่าเหรอนึกว่านาคอสป่าก็นึกว่านาคอสมาเวทล่างอ๋อเรนดิสป่า เชี่ยกูตะลึงตึงตังตะลึงตึงตังเลย เชี่ยมันหายไปไหนวะ เฮ้ย เอ้ยเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น โป๊ก เฮ้ย แม่งผิวจังวะ ไม่รู้จะเอาแบบมันยังไงดีเลยเมื่อกี้ สู้ได้นะ
この世界での強さは
ไม่ใช่ว่าจะไม่ไหวแต่คือ
単なる幻想に過ぎない。
แม่งพลิ้วมากเลยอะอะไรแม่งไม่ชอบตัวพลิ้วๆซึ่งแน่นอนว่ารวมถึงนาคอสด้วย
出るだけで無茶な差がつく。それがレベル制 MMO の理不尽さなんだ。
แม่งผิวเกิดเอาไม่ถึงโอ้ถ้าเจอนาคอสแบบนี้ก็เติมไม่ได้ดิ เน้นเติมไม่ค่อยได้ว่ะเพราะว่า
このゲームは遊びじゃないんだ。
นาคอสมันดันป้อมดีแล้วทีนี้คือขี่รถเรามาแล้วอะ ถอยได้ถอยลูกถอยได้ถอย โอ้นาคอสแม่งมาพอดีเลยว่าแล้วเนี่ยกลางมีสิทธิ์แตกไหมเนี่ยไม่แตก
もっと大事なものがある。
โอ้ยเชี่ยนาคอส มึงอยู่เดี๋ยวนี้มึงอยู่เดี๋ยวนี้ โอ้ยผิวจังเลยวะ ห่วยผิวจัดเลย
遊びじゃないんだ。
ไม่สนเว้ย เชี่ย เฮ้ยมา มาได้ถูกเวลาเหลือเกิน เธอมาได้ทันเวลาพอดี อย่างเก็บรู้ใจ
一緒に
ชิบหายละ เดี๋ยวเวลาบวกแล้วเด็กๆ เธอมาได้ทันเวลาพอดี อย่างกับรู้ใจ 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 เฮ้ยเชี่ย โอ้ นาคอเริ่มสู้ไม่ไหวแล้วจริงสู้กับผมไม่ได้แล้ว
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。そんなものより
ผม แรงกว่า เธอโอ้ย
もっと大事なものがある。
แม่งเอ้ยโอ้โหว่าได้โอ้โหมึงรักกันน่าดูนะ กูแค่จะมาเอาบูของมึงไม่ได้เหรอนี่ เธอมาได้ทันเวลาพอดี อย่างกับรู้ใจ เธอมาได้ทันเวลาพอดี เอ้ยต่อมาดิมาดิ เธอมาได้ทันเวลาพอดี ยังเก็บรู้ใจ ทันได้ super creep เลนล่างชัวร์ เสร็จ เอส อ๋อยังไงโอ้โหแม่งมาอยู่ carry 2ตัว damage จัด
数字が増えるだけで
ผมเอาไม่ไหวหรอกจริงๆต้องมีเพื่อนคอยเอาด้วย
それがレベル制 MMO の理不尽さなんだ。
เอานะคอสมันอยู่ มันเอากันได้วะ พินเฟนกันได้แล้ววะ อะ
このゲーム
อักเอ้ยกูโอ้ยเกือบอะไรเนี่ยดีนะเนี่ยผมถอยอะ ถ้าผมบวกต่อผมน่าจะมีสิทธิ์ กลับบ้านเก่า <laughs> เราจะไม่บวกในป้อมทุกคนเพราะมันเสี่ยงกันไป คีปยิ่งคีปไม่เข้านี่ยิ่งไม่ควรเลย เพราะว่ามัน <laughs> จะยาก มันจะยากเกินไปเอาตีเลย เดี๋ยวโซนให้เดี๋ยวโซนให้เดี๋ยวเป็นคนโซนให้อ๋อมี เปิดแมปไว้เนาะ เฮ้ย โอ้ยนี่ ขอนี่เด้อ คลิปหน้าเราคงไม่ต้องดันอะไรมากอะเนาะ พี่ครับขอบคุณครับได้ดาบแดงแล้วครับ
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。
ผมว่ามาตรงเนี้ย
それがレベル制 MMO の理不尽さなんだ。
แฮ่รู้แล้ว <laughs> มีกับดักว่ะ กับดักมึงเยอะยิงเลยพี่ยิงเลยเอ้ยน้องบูอย่างแมน ยังไงผมก็จะไปเอา carry ให้ได้มันเป็นสิ่งที่ผมได้ตั้งเป้าไว้แล้วจริงๆถ้าผมเอา carry ไม่ได้ผมก็ไม่ใช่ offlane อีกต่อไป เธอมาได้ทันเวลาพอดีมา มึงต้องตายแล้วล่ะจังหวะนี้มึงต้องตายแล้ว อย่าเอาต่อนะ เฮ้ยอย่าไปสนใจ ได้ปะโอ้ไม่โดนว่ะมา เฮ้ย ทำอะไร มาไหมอ่ะ ไปจบเกม เธอมาได้ทันเวลาพอดี เชโด ชนะว่าชนะว่า สุโคยเดท everybody ป่าค่อนข้างแบกเลยนะเนี่ยป่าเข้มจริง